<laughs> เบิ่ง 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 มันเห็นป้านางถือกล้องเด้ เห็นป้านางถือกล้องนะ โด โด ฉันรู้ ฉันรู้ คือนอนเบิ่งป้านางเตรียมข้าว เตรียมอาหารไว้ให้เพิ่นนะ เดี๋ยวจะไปเอาอาหารเม็ดผสมด้วย ก็มีน้ำซุปนะคะ ต้ม แล้วก็มีอกไก่ มีตับผสมให้อยู่ แบ่งของน้องๆ ผสมให้อยู่ บ่แม่นสิให้กินทั่วทีป ฮู้อยู่ว่าใหญ่แล้ว แต่ว่าสีหน้าก็คือไม่ไปไหน แสดงว่าหิว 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 มา แสดงว่าหิว เดี๋ยวถ่าก่อน เพราะว่าห้ามไปแย่งดีๆ เพราะเดี๋ยวสิต้องแบ่งให้กินคนละส่วน ให้มันกินกับดีดี อุ๊ย เอ้ย กับเชอรี่ พูดผิด เว้าผิดอีกละ เดี๋ยว เนี่ยใหญ่แล้วไปกินอยู่ฝั่งกับเมีย แต่คนละถ้วย กินกับเชอรี่ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กน้อยแป๊บนึง เด็กน้อยก็หิว แต่ว่าจัดการอันนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวบุญรอดก็ต้องมียาด้วย ยากินยังไม่หมดเลยของบุญรอด ต้องกินตามที่หมอให้มานะ เออ นอนถ่าอยู่นี่ สายตามันละห้อยจริงๆ ป้านางคิดว่าโดนี่เขาเอาตัวรอดได้ เขาช่วยเหลือตัวเองได้ คือเขารอได้ไง เข้าใจไหม เขาเก่งอะ เขาเก่ง เขาโตกว่าใครในนี้อะ คือเขา แล้วเขาก็ได้กินอาหารบ่อยๆ กับเรา เขาแล่นเล่นแล่นไปแล่นมา เขาบ่ได้อยู่แบบเด็กน้อยพวกนั้นนะคะ ป้านางก็เลยว่าให้กินทีหลัง แต่มื้อนี้สงสัยสิหิว มา มือมา มือมา โอเค ไปละ นอนอยู่นั่นละ ถ้างั้นนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิลุกตามมาเด้อ ไปละ ไปดูนั่น โถ่เอ้ย ทำท่า เชอรี่ เชอรี่ อยู่บ่เนาะ หรือว่ากลับแล้ว เชอรี่กลับแล้วบ่ สงสัยนางกลับบ้านก่อน บ่ทนถ่า เดี๋ยวเบิ่งเชอรี่ก่อนค่ะ อยู่บ่ เชอรี่อยู่บ่ โด ไม่อยู่ บ่อยู่ค่ะ บ่อยู่ บ่มาหลบฮ้อนอยู่แถวนี้ กลับบ้านแล้วมั้ง โอเค งั้นเอ็งกินก่อน มีกับข้าวเหลือไว้ให้เชอรี่อยู่ เชอรี่บ่อยู่ก็ให้โดนี่ล่ะ เพราะตั้งใจว่าสิให้เพิ่นคนละถ้วยนะคะ ผสมมาประมาณคนละถ้วยพูนๆ นะคะ แต่ดูท่าทางโดจะหิว มากินไป กินไป แม่หาเชอรี่อยู่ เชอรี่ เชอรี่ จักแล่นไปทางใด เชอรี่ มีเมือละมั้ง เดี๋ยวคงมา เพราะว่าป้านางเฮ็ดเวียกอยู่หลังบ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ข้าวทันที พอดีลุงเดียไปส่งบ่าวอีสานที่ บขส. นะคะ บ่าวอีสานสินั่งรถไปหาน้องเตยนะคะ ไปหาเตย เตยนี่คือคนที่เฮ็ดเสื้อนี่แหละค่ะ เป็นคนที่แม่หน่อยสั่งทำเสื้อนะคะ เพราะเตยเฮ็ดงานอยู่หั่นค่ะ นั่นแหละค่ะ บ่าวอีสานไปเพื่อที่จะนั่งรถต่อไปสารคามค่ะ สารคาม ไปหาอีหล่า คือลุงเดียก็ไปส่งให้ที่คิวรถ บขส. ค่ะ ตอนนี้ไปเมืองอยู่ค่ะ ป้านางก็เลยยุ่งหน่อย ยุ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ่เห็นก็เอาเข้าไปเก็บไว้ เดี๋ยวมาก็เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะ มีจ่งเหลือไว้เพิ่นอยู่ค่ะ สับกระดูก สับละเอียดละเอียด แล้วก็คลุกข้าวไว้นะคะ นี่ยินเสียงแต่บุญหลอดค่ะ โวยวายตลอด เพราะน้องเป็นเด็กไง น้องเป็นเด็ก น้องบ่ทันมีความอดทนอดกลั้น เดี๋ยว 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 เด็กๆ เด็กๆ เห็นปะ เห็นปะสิน่ะ <laughs> เด็กๆ เห็นกะละมังข้าวละ เดี๋ยวแม่เตรียมข้าวก่อน เพราะว่าบุญรอดต้อง ของบุญรอดมียาไง มียา ก็คือนี่ยาของบุญรอดนะคะ ก็คือมีนี่ยาของบุญรอด หมู ยาของน้อง ก็คือ เดี๋ยวแม่ป้อนยาน้องก่อน ก็คือมียารักษาตับอ่อนอักเสบนะคะ ยารักษาตับอ่อนอักเสบ แล้วก็กระตุ้นภูมิ แล้วก็อะไรนะ กระตุ้นภูมิ แล้วก็บำรุงเลือดนะคะ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง เดี๋ยว อีกอันหนึ่งแม่ไว้ไหน อ๋อ เจอละ นั่นแหละค่ะ สำหรับเกี่ยวกับโรคของน้องนะคะ คือยังต้องกินยาต่อเนื่องอยู่เลยค่ะ บุญรอด ที่บางทีก็ไม่ได้ถ่ายลงคลิป เพราะว่าเราถ่ายให้ดูบ่อยๆแล้วเนาะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ดู <laughs> น่ารัก เด็กๆ น่ารักค่ะ เบิ่ง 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 นี่ยาของบุญรอดนะ ยาของบุญรอด เดี๋ยวแม่ป้อนน้องก่อน เดี๋ยวค่อยกินอาหารกัน เบิ่ง ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เถียงกินเก่งมาก เด็กดื้อ ดีดี พ่อไปใส่ ดีดี พ่อเจ้าไปใส่ ดีดี พ่อเจ้าไปใส่ พ่อเจ้าไปส่งบ่าวอีสาน น่า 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 อย่านัวเนียกัน หยุด พี่นาง พี่สะใภ้เด้อ ไอ้หมู อื้อหือ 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 เดี๋ยวจะแยกเธอละ เนอะ เนอะ เขาใหญ่เป็นบ่าวแล้ว เดี๋ยวน้องกินยาก่อน แป๊บนึงค่ะ ได้ซุ่มกลับคืนมาละ <laughs> ซุ่มเป็นเด็กประสงค์ ได้กลับคืนมาแล้ว เอาบังเอาทองขาวไปใส่กรง ใส่กรงอันเดิมแล้วค่ะ ไปกำจัดมดก่อน ไปแก้ไขเรื่องมดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย บุญรอดได้ซุ่มกลับคืนมาละ กินข้าวเรียบร้อยละ กินข้าวกินยาเรียบร้อย เรียบร้อยละ ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อน ขี้ดื้อไร สิแล่นลงถนนเนี่ย บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้เนี่ย ยากนำพวกเจ้าเนี่ย เด็กๆ แก๊งสี่ขา เนี่ย ดีดีก็แยกย้ายไปละ หมูก็แยกย้ายไปละ ใหญ่ไวค่ะ ใหญ่ไว เบิ่งแต่ละ เบิ่ง ขี้ดื้ออีหลี บ่อยู่ซื่อๆ เลยเด้อค่ะ มา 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 อย่าไปหากัดรองเท้าเด้ แก๊งสี่ขา ไม่เอาลูก ไม่กัดรองเท้า บ่กัดรองเท้า นะ เบิ่ง ขี้ดื้อบ่ บ่อยู่บ่เซาอีหลี ใหญ่ ใหญ่เร็วค่ะ ใหญ่ น้องโตไวมาก มีถุงเท้าด้วย บุญรอดมีถุงเท้า ดูพัฒนาการเขา ปล่อยก็โตลงน้ำแล้วก็แล่นลงถนนกัน ยังอยู่ใกล้ถนนแฮงค่ะ มัดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ละ เวลาเฮาไปเฮ็ดเวียกอิหยัง ถ้าเฮาอยู่ใกล้ๆ ก็คือตอนนี้ อยู่เล่นจั่งซี้ไปก่อนค่ะ กินยา กินยาง่ายอยู่นะ บุญรอด เนี่ยสิไปแก้เอง เกิดมื้อวานนี่หัดแก้เชือก เลียนแบบอ้ายบ่ เลียนแบบอ้ายบ่ หัดแก้เชือก เกิดมื้อวานนี่ นี่มีถุงเท้า มีถุงเท้า น้องมีถุงเท้า น้อง FC หรือบักหลอด <laughs> เป็นบักหลอด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้าน เสียงกลอง เสียงเพลง เสียงดนตรีเริ่มบรรเลงแล้วค่ะ เริ่มสายๆ เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันละ บ้านอีหล่าก็คือสิเงียบๆ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ ลุงเดียเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่บ่อนะคะ ให้ปลาได้น้ำใหม่นะคะ เสียงน้ำนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณที่ซอยเบิ่งย้อนหลังให้ด้วยค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องของลุงเดียด้วยค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ป้าวันด้วยค่ะ ป้าวันพี่สาวป้านางค่ะ ตอนเนี้ยเฮ็ดมาลัยซอยอีหล่า มื้อแลงอยู่สารคามค่ะ บอระบือบ่ บอระบือบ่มื้อแลง หรือจั่งใด ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำนะคะ ช่าง ทีมช่างหยุดค่ะ เงียบ บ้านน้องเงียบ ส่งกำลังใจให้ทีมหลังบ้านด้วยนะคะ เที่ยวเผื่อด้วย เที่ยวเผื่อนำ เล่นกะสมมาพาควร กะอย่าสู่รุนหลอกรุนแรง มีเรื่องมีราวนะคะ ขับรถไปไสมาไสก็ระมัดระวัง เมื่อวานนี้กะบ้านหนองคูกะมีเหตุการณ์หนึ่งค่ะ กะแสดงความเสียใจกับเอื้อยเพิ่นนำค่ะ ครอบครัวเอื้อยเพิ่นนะคะ ก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ ก็บ่ประมาท เฮาบ่ประมาท คนอื่นประมาทก็เรียบร้อยคือเก่านะคะ ก็นี่ล่ะคือความบ่แน่นอนค่ะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน บ่จำเป็นต้องแก่ต้องเฒ่า เฮาก็บ่ได้อยู่กับคนที่เฮาฮักได้นะคะ พลัดพรากจากกันไป ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาหมด แต่ที่แน่ๆ คือถ้าเราไม่ประมาทก็ดีกว่าเรา อะไรจะเกิดให้มันเกิดอะไรประมาณนี้ ไม่ประมาทไว้ดีที่สุดนะคะ เพิ่นบ่ได้ประมาทดอก ทางอื่นอาจสิประมาทจั่งซี้นะคะ <coughs> บางทีก็ถึงเวลาของทุกคน เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังมาส่ำนี้จั่งซี้นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับเอื้อยลาวนำ บ้านหนองคูค่ะ หมู่ 4 นะคะ ก็มื้อวานก็เห็นกันอยู่ เห็นกันอยู่ มีการปาปอกปาแป้ง มีการตื่นเต้นกับรถแห่อยู่ค่ะ นะคะ พอตกค่ำมาแลงมาก็เป็นจั่งใดก็ได้ยินข่าวนะคะ ก็แสดงความเสียใจด้วย ก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังค่ะ เดินทางไปไสมาไสมีแต่คนเมานะคะ ขับรถ ส่วนใหญ่คนเมา คนฟ้าว คนม่วน เผลอเรอนะคะ คือประมาทล้วนๆ การดื่มเข้าไปก็คือทำให้ขาดสติอยู่แล้วค่ะ ไม่ 100% อยู่แล้วนะคะ ก็ประมาทนำ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะนำจั่งซี้นะคะ หลายอย่างค่ะ ดูแลตัวเองแล้วก็เพื่อคนที่ตัวเองรักนะคะ เพื่อคนรอบข้างที่รักเรานะคะ เที่ยวให้สนุก เดินทางไปไสมาไสก็ระมัดระวังนำค่ะ ชาร์จแบตกันให้เต็มที่เพื่อที่จะได้กลับไปสู้ชีวิตกันต่อนะคะ กรุงเทพฯ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยค่ะ ช่วยเบิ่งโฆษณาให้นำ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ